จะเปิดแล้วนะครับ อ่าแนวทางผมยังไม่ได้ทำลงกลุ่มเลย คืนนี้เดี๋ยวจะไปสอยดาวอีก คืนนี้ไปสอยดาว ใครอยากสอยดาวก็ เข้ากลุ่มได้นะครับ จิ้มลิงก์ด้านล่างหรือไม่ก็ถ้าเข้าไม่ได้ทักแชทผมนะ สำหรับใครที่ต้องการเข้ากลุ่มนะครับ ซื้อตั้งแต่เปิดขายลอตเตอรี่ว่าอันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยถ้างั้นน่ะ <laughs> ไม่ต้องเป็นห่วงเลยถ้างั้นน่ะเออซื้อตั้งแต่เปิดขายนะครับ นะผมไม่รู้เหมือนกันนะ ผมโมโหคือกันว่าเลขเก้าเจ็ดมันมันสิมาบ่ อันนี้ไม่รู้จริงๆเพราะว่ามันแบบ เอาจริงมันไม่มีใครรู้หรอกนะครับมันมีแต่ชอบกับไม่ชอบนั่นแหละเลขที่ เลขที่เขาให้กันนะครับมีแต่เลขมากกับบ่มากเลขสูตรเลข นั่นเลขนี่พี่น้องนะครับ อ่างวดนี้นะครับงวดนี้รัฐบาลประจำงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกสี่นะครับเลขที่ควรระวังมากที่สุดนะ ใครเข้ามาแล้วนะครับกดแชร์ให้ผมหน่อยอย่าลืมนะฝากจิ้มลิงก์ด้านล่างไว้ด้วยนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วเพิ่มเพื่อนให้ผมหน่อยนะครับตอนนี้ยังทันนะ สำหรับใครที่จิ้มลิงก์ด้านล่างที่ผมปักหมุดไว้แล้วนะครับให้พิมพ์คำว่าพร้อมมาตอนนี้เลยจ้า เก้าเก้าเจ็ดได้มาหนึ่งใบ ครับ มีคนหาเยอะอยู่นะเนี่ย ขอดาวโจรด้วยนะคะ ดาวโจรเหรอถ้าผมเขียนให้มันจะใช้เวลาเยอะไหมเนี่ย มันต้องใช้เวลาเยอะอยู่นะถ้าผมจะเขียนให้ดาวโจรตอนนี้เนี่ย แล้วผมก็ยังไม่ได้คำนวณด้วยกลัวมันนานครับเข้าไปเอาในกลุ่มนะเข้าไปเอาในกลุ่มนะครับสำหรับแนวทางดาวโจรแล้วก็สามรัฐนะครับเข้าไปเอาในกลุ่มนะครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวให้เป็นพื้นที่รัฐบาลไปเลยดีกว่า เนาะ ขอหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยทุกคนจ๋าขอหัวใจรัวๆหน่อยครับจะเปิดแล้ว ชอบที่สุดเก้าสองสองเก้าค่ะงวดนี้คุณโบเบลนะ จดไว้เลยครับถ้าชอบเลขอะไรจดไว้ก่อนนะ เออแล้วแนวแนวแนวทางที่เราแบบจะไปหาดูเพิ่มเติมอ่ะ เราค่อยเอาแบบ ค่อยเอาเสริมเสริมกันเอา นะครับส่วนเลขที่เราชอบ ส่วนเลขที่เราชอบจริงๆอ่ะจดไว้แล้วก็จำไว้ดีๆนะ อย่าฝ่าไปเค บางคนน่ะคือดวงมันจะมานะครับบางคนดวงมาแล้ว เป็นเลขเจ้าของคักๆพี่น้องใกล้ฮอดมือแล้วบ่ยอมเล่นนะครับ นะแล้วมันจะเสียใจนะครับ <coughs> ระวังสิเสียใจอันนี้ผมเจอมากับตัว <laughs> เลขเจ้าของมาเอานะเลขเลขแบบเลขพศตัวเองไม่เอานะทั้งที่ฝันฝันก็ฝันดี พุ่นไปเอาเลขสูตรนะครับไปเอาเลขสูตรไปเอาเลขสถิติ นะพอมันออกมาจริงๆนะครับโอ้ยพี่น้องหัวร้อนเลยครับ นะ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะเพราะว่าบางคนอ่ะมันมีดวงขึ้นกับดวงลง นะ โอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวบอกเลย เดี๋ยวบอกเลยแล้วกันพี่น้องจ๋านะห้าเก้าหลังเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าอะไรดีครับทุกคน สามแปดอันเหลือ สามแปดอันเหลือสิบบาทเอาใช่เหรอ <laughs> สามแปดอันแล้วนะครับสงสัยเป็นเลขดังครับ สงสัยเป็นเลขดังนะ อ่าระวังนะครับระวังงวดนี้นะ หนึ่งกันยาสองห้าหกสี่นะครับตัวนี้เลยจ้ะทุกคนจ๋าตัวนี้เลยนะครับ อาจจะไม่ดังนะครับแต่ผมชอบนะ ใครไม่ชอบผ่านได้นะครับแต่สำหรับใครที่ชอบตามผมมานะครับ สำหรับใครที่ชอบนะครับตามผมมานะ โอเคนะครับระวังนะครับระวังหนึ่งกันยาสองห้าหกสี่นะครับเก้าศูนย์ศูนย์เก้าโอ้บ่มีผู้ใดมักคือผมเลย <laughs> พิมพ์มาตั้งเยอะนะครับไม่มีเลยนะครับเก้าศูนย์ทุกคนจ๋า นะไม่มีเลย <laughs> สงสัยจะมีผมชอบคนเดียวนะครับ สงสัยจะมีผมถือคนเดียวคนนี้ <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะผู้ใดบ่มักบ่เป็นหยังพี่น้อง แคปไว้นะครับใครไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับแคปไว้นะ <laughs> ส่วนมากจะไปชอบอะไรเก้าเจ็ด เก้าสี่ เก้าห้านะครับเก้าสองอะไรประมาณนี้เนาะ บอกแล้วนะครับเก้าศูนย์ศูนย์เก้า มันมันไม่น่าจะดังหรอก แต่ผมมักซื่อๆพี่น้องนะครับแล้วก็ควรระวังไว้ด้วยนะครับ นะควรระวังไว้ด้วยนะ สำหรับรัฐบาลงวดนี้นะครับหนึ่งกันยาสองห้าหกสี่นะใครดูแล้วชอบใจก็ ก็ลองพิจารณาดูครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ อืม เลขล่างอ่ะมันอาจจะออก เลขล่างมันอาจจะออกตัวที่แบบดังๆก็ได้นะครับส่วนเลขบนอ่ะ ไม่ออกมันอาจจะออกเก้าศูนย์ก็ได้เนาะใครจะไปรู้แม่นบอ <laughs> นะเก้าศูนย์ศูนย์เก้านะครับใครชอบก็แคปไว้แล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณมานะครับ ใครชอบก็ แคปไว้แล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณมานะ ตรงกับเลขใครไหมเอ่ย ใครฝันแม่นๆน่ะใครฝันแม่นๆก็อย่าลืมมาบอกผมด้วยเด้อ เขาเจ้าว่านะครับ อ่ายิ่งใกล้ถึงวันนะครับ ผู้ใดแห่งฝันนะแห่งฝันเกี่ยวกับเลขนะแห่งใกล้ใกล้ฮอดมือเลขออกพี่น้องนะแม่นนะครับแม่นนะ นะไม่ต้องตามใครเลยไม่ต้องตามคนอื่นเลยถ้าฝันน่ะ ฝันฝันเกี่ยวกับเลขอ่ะ แห่ง แห่งมืออื่นสมมตินะครับพรุ่งนี้จะเป็นเลขอ่าวันวันเลขออก นอนคืนนี้นะครับนอนฝันนะ นอนฝันถ้าฝันเห็นเลขเลยอ่ะ ลองตามดูตามเลขตัวเองก่อนแล้วค่อยมาตามเลขของคนอื่น นะครับอ่ะระวังนะครับระวังหนึ่งกันยาสองห้าหกสี่นะครับงวดนี้นะครับเลขที่ควรระวังมากที่สุดนะครับเก้าศูนย์ ศูนย์เก้าอย่าลืมกลับนะ มีเก้าศูนย์ก็ต้องมีหกศูนย์ด้วยนะครับผม มีเก้าศูนย์ก็ต้องมีหกศูนย์เด้อพี่น้องนะครับอย่าลืมเด้ออย่าลืมหกศูนย์นำเด้อออกมาแล้วสี่ศูนย์เด้อ <laughs> ออกมาแล้วจะศูนย์นะครับนะ ระวังศูนย์นะครับ เก้าศูนย์หกศูนย์นะครับ ตามนั่นพี่น้องจ๋า ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละนะครับรัฐบาลงวดนี้นะ บ่ค่อยบ่ค่อยกระตือรือร้นปานใดพี่น้องนะครับสำหรับรัฐบาล <coughs> หา หาเอาดีทางอื่นแล้ว <laughs> หาเอาดีทางอื่นแล้วหาเอาดีทางอื่นแล้ว แคปไว้แล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณมานะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะขอฝากลิงก์ด้านล่างไว้ด้วยนะครับนับหนึ่งครับ นับสองจ้ะ นับสามนะครับ นับสี่ นับห้าโอเคนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะ คืนนี้นะครับสอยดาวต่อคืนนี้สอยดาวแล้วก็เที่ยวสามรัฐนะครับใครจะตามผมมาก็ตามนะ ตามได้ตาม ศูนย์อยู่ อยู่บ่ออกสักที นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวก็ศูนย์เดี๋ยวก็ศูนย์ <laughs> เริ่มศูนย์แล้วเริ่มศูนย์แล้วนะครับ บ่ออกจากเจือเนาะ